ค่ะกลับมาติดตามเกาะกระแสโลกกันต่อนะคะในช่วงที่ 2 ค่ะ ในประเทศอังกฤษค่ะ แต่ละวันเนี่ยจะมีกากกาแฟที่เหลือทิ้งเป็นจำนวนหลายร้อยตันเลยก็มาจากธุรกิจร้านกาแฟนะคะไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กหรือว่าขนาดใหญ่ค่ะ
อืม ครับ
ซึ่งกากกาแฟเหล่านี้เนี่ยปกติแล้วค่ะจะถูกกำจัดด้วยการฝังกลบ ซึ่งก็ต้องใช้ระยะเวลาสักระยะหนึ่งนะคะเพื่อที่จะย่อยสลายไปตามธรรมชาติค่ะ
อืม อืมครับแต่ตอนนี้นะครับมีนักธุรกิจหัวใสรายหนึ่งนะครับเห็นคุณค่าของมันนะครับก็เลยลองนำเอาเจ้ากากกาแฟที่เหลือทิ้งเนี่ยไปนำไปเป็นใช้เป็นวัตถุดิบในการเพาะปลูกกาแฟขึ้นมานะครับซึ่งนอกจากจะทำให้เขาเนี่ยประหยัดต้นทุนค่าใช้จ่ายแล้วนะครับยังทำให้เห็ดเนี่ยมีความเจริญเติบโตอุดมสมบูรณ์ด้วยนะครับแถมยังขายได้ราคาดีอีกต่างหากนะครับก็ไปชมกันเลยครับ
อืม ค่ะ อือฮึ อืม ค่ะ อือฮึ กากกาแฟเหลือทิ้งจากร้านกาแฟแล้วก็ร้านอาหารในเมืองไบรตันของประเทศอังกฤษ ตอนนี้ไม่ต้องถูกทิ้งเปล่าอีกต่อไปแล้วค่ะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ของบริษัทที่ชื่อว่า Espresso Mushroom เขาจะขี่จักรยานมารวบรวมกากกาแฟเหล่านี้ จากร้านค้าต่างๆนะคะกว่า 10แห่งเลย
อืมครับ
คือมาเป็นประจำค่ะสัปดาห์ละ 2 ครั้ง เพื่อที่จะมาใช้รวบรวมนะคะมาใช้ในการเพาะปลูกเห็ดสัปดาห์หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่ารวบรวมได้ราว 200 กิโลกรัมเลย เดือนหนึ่งก็ประมาณ
อืม
1 ตันพอดีพอดีค่ะ
อืมครับคุณอเล็กซ์จอร์จิโอนะครับซึ่งเป็นผู้บริหารของบริษัทนี้บอกว่าเขารู้สึกว่า เสียดายกากกาแฟพวกนี้นะครับที่ต้อง
Every day, tons and tons and tons, hundreds of tons probably
ถูกทิ้งโดย ไร้ประโยชน์ก็เลยพยายามหาทางต่อยอดนะครับหลังจากศึกษา
อืม
thrown straight
ข้อมูลก็พบว่าหากบ่มกาแฟไว้ใน
This is
อุณหภูมิที่เหมาะสมแล้วก็
unnecessary, and in fact, it really is a waste because as we've
มีสภาพที่เหมาะสมกับการเจริญเติบโตนะครับก็จะ
shown this recently.
ค่ะ
มีคุณลักษณะใกล้เคียงกับดินที่ใช้ในการเพาะปลูกเห็ดนั่นเองทั้งนี้คุณจอร์จิโอเนี่ยจะไม่ยอมเปิดเผยนะครับกระบวนการแปรรูปกากกาแฟแต่อย่างใดครับถือว่าเป็นความลับ
อืม ค่ะ ใช่แล้วก็เป็นความลับทางธุรกิจนะคะแต่ว่าเขาก็บอกค่ะว่าคือกากกาแฟเนี่ยพอ
ครับ
ไปเก็บในอุณหภูมิที่เหมาะสมอย่างที่บอกไปแล้วค่ะเขาก็จะไปนำไปผสมกับหัวเชื้อเห็ดชนิดต่างๆที่ต้องการจากนั้นเนี่ยก็จะนำไปบรรจุใส่ถุงแล้วก็มีการบันทึกวันที่เอาไว้ด้วยค่ะจากนั้นเข้าห้องมืดเลยนะคะเป็นระยะเวลาเนี่ยอย่างน้อย1เดือนเมื่อครบกำหนดค่ะถึงจะเอาออกมาในโรงเพาะเห็ดแล้วก็รดน้ำเนี่ยเขาบอกว่ารดวันหนึ่ง2ครั้งนะคะภายใน2 อาทิตย์จากนี้เนี่ยเห็ดก็จะเริ่มเจริญเติบโตคือถุงหนึ่งที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้เนี่ยผลผลิตได้ราว
ครับ ครับ อืมครับ
150-200 กรัมเลยค่ะ
อืมก็ถือว่าเยอะมากเลยทีเดียวนะครับจริงๆแล้วทางบริษัทเนี่ยมีการนำเอาเห็ดหลายชนิดเลยมาลองเพาะลองปลูกดูนะครับแต่เห็ดชนิดที่ว่าได้ผลดีที่สุดนะครับเป็นเห็ดที่เรียกว่าเห็ดนางรมนั่นเอง
อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะ อืม
ซึ่งปกติแล้วเห็ดชนิดนี้เนี่ยจะเติบโตตามธรรมชาตินะครับอ
ค่ะ
ยู่บนต้นไม้ เห็ดชนิดนี้เนี่ยมีตั้งแต่สีขาวมุกไล่ไปจนถึงสีชมพูสด
อื
ถือว่าหน้าตาเนี่ยน่ารับประทานมากๆเลยนะครับแล้วก็ขายได้ราคาสูงด้วยทั้งนี้นายจอร์จิโอนะ
ม ค่ะ
ครับบอกว่าจุดประสงค์ที่
Mushrooms are essentially nature recyclers in
แท้จริง ของการเพาะเห็ด
the outdoors. They
ในกากกาแฟนะครับไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์ทางธุรกิจเป็นหลักนะครับแต่ต้องการเป็นแบบอย่างที่ดีในการมี
อืม
Use.
ส่วนร่วมในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนั่นเองนะ
So in that sense, it's
ค่ะคือคุณจอร์จิโอนะคะเขาก็เสริมด้วยค่ะว่าแม้กากกาแฟเนี่ยจะสามารถย่อยสลายตามธรรมชาติได้
ครับ
แต่ว่ากระบวนการย่อยสลายแบบนี้เนี่ยก็จะมีการปล่อยก๊าซมีเทนออกมาเหมือนกัน ซึ่งก๊าซชนิดนี้แหละเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดสภาวะโลกร้อนหรือว่าภาวะเรือนกระจกค่ะ ซึ่งนับวันนะคือสมัยนี้ร้านกาแฟก็ผุดขึ้นมากเหลือเกิน
อืม ครับ
อย่างในประเทศอังกฤษค่ะ มีการสำรวจนะพบว่าชาวอังกฤษบริโภคกาแฟมากถึง 70 ล้านแก้วต่อวัน
อืม
คือถ้าทุกคนไม่ช่วยหาทางรีไซเคิลเนี่ย เรื่องของภาวะโลกร้อนเรื่องของปัญหาสิ่งแวดล้อมนี้มาเยือนเร็วกว่าแน่นอนค่ะ
ครับแต่เรื่องนี้นะครับก็มีทำให้ลูกค้าหลายคนเกิดความสงสัยเหมือนกันนะครับว่าเห็ดที่เพาะ
อืม
We're taking
ปลูกมาจากกากกาแฟเนี่ยจะทำให้ตัวเห็ดเนี่
regarded waste,
ยมีรสชาติของ
and by
กาแฟหรือว่ามี
making it really
อืม
คาเฟอีนเนี่ยผสมเจือปน
to grow
ค่ะ
อยู่หรือเปล่านะครับทางบริษัทก็เปิดเผยนะครับว่าเรื่อง
and to bring to life the process of where the food comes from,
ของรสชาติเนี่ยคงจะไม่แตก ต่างแต่รับประทานแล้ว
it's really making people see waste in a different way.
นะครับจะรู้สึกสดชื่นกว่าปกติแน่นอน
อืม
ซึ่งจุดขายนี้เองนะครับทำให้ผลิตภัณฑ์ของบริษัท Espresso Mushroom เนี่ยเป็นที่นิยมหนึ่งในลูกค้ารายใหญ่ก็คือร้านอาหารญี่ปุ่นอยู่ในเมืองนั้นนั่นเองนะครับที่เชฟทำอาหารเนี่ยบอกว่ารสชาติของเนื้อสัมผัสของเห็ดนางรมยี่ห้อนี้นะครับอร่อยกว่าที่วางขายตามท้องตลาดแล้วก็สามารถนำไปปรุงอาหารเนี่ยได้หลากหลายอีกด้วยนะครับ
ค่ะ อือหือ ค่ะ อือหือแหมนอกจากวางขายแบบนี้แล้วนะคะมีร้านอาหารสนใจทางบริษัทค่ะเขายังทำเป็นกล่องด้วยเมื่อสักครู่ที่เราเห็นคือให้ผู้คนเนี่ยซื้อไปแล้วก็ไปลองเพาะปลูกกินกันเองได้ด้วยค่ะ
อืม อืมครับ จริงๆแล้วในบ้านเรานี้เองก็เริ่มมีคนนำเอาเห็ดที่เพาะจากกากกาแฟเนี่ยมาลองขายดูบ้างแล้วนะครับแต่ก็ยังเป็นในวงแคบอยู่
อือหือ ค่ะ ใช่
ซึ่งถือว่ายังเป็นโอกาสทางการตลาดเหมือนกันถ้าใครสนใจลองศึกษาดูนะครับอาจจะรวยได้ง่ายๆเหมือนกัน
อือหือ ค่ะ อืม
นะครับเอาละครับพักกันอีกสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาในช่วงสุดท้ายของเกาะกระแสโลกครับ